ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมอาร์ตนะฮะวันนี้เราก็มา special กันนิดนึงนะครับเราอยู่กันที่ Mazda นาทีนะครับแถวราชพฤกษ์นะฮะแล้วก็อย่างที่หลายๆท่านติดตามเนอะตอนนี้เนี่ยรถของที่ร้านเนี่ยตัว CX5 เนี่ย วี ไนน์ Race Shop เราก็เลือกที่จะมาทำสีที่นี่นะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสีหรือว่าเรียกว่ากลับสีแล้วกันนะครับ วันนี้เราเลือกที่จะเป็นสี Polymetal Gray นะครับตัว เอ่อ ซี สี่สิบเจ็ด นะฮะซึ่งเป็นสีพิเศษจริงๆแล้วก็ทาง Mazda นาทีเนี่ยเขาทำให้เนี่ยคือสุดยอดผมต้องบอกเลยว่า สิ่งที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยหลายๆคนอ่ะผมบอกงี้ก่อนสีทั่วไปนะครับลองสังเกตนะครับ ตรงกันชนหน้านะฮะ ระหว่างสีที่เป็นตัว กันชนพลาสติก นี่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  กับสีที่เป็นโลหะตรงเนี้ยเหมือนกันนะครับ อันนี้ข้อแรกเลยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ ทำค่อนข้างจะยากนะครับผมบอกเลยนะฮะแล้วดูความเงาของเม็ดสีครับ นี่ฮะ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับดูครับเห็นไหมครับในกล้องนี่เห็นค่อนข้างชัดเลย นะฮะนี่ละเอียดเลยแล้วก็ทำออกมาเนี่ยต้องบอกว่าคือกับบอดี้ตัว Gen หนึ่งที่เป็นตัว รหัส เค อี เนี่ย มันก็เข้ากันนะแล้วก็ดูมันกลมกลืนกันแล้วมันก็เปลี่ยนลุคของตัว CX5 ไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับซึ่งลูกค้าคนไหนสนใจหรือใครที่ใช้ Mazda ดีกว่าผมมองว่า เรื่องสีเนี่ย เป็นจุดเด่นของตัว Mazda อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเราเจอคนทำสีออกมาดีๆแบบนี้ผมก็อยากจะแนะนำแล้วกันก็ตอนนี้ผมอยู่กับคุณณทีนะครับนี่ครับอยู่ด้วยกันเลยนะฮะ
ครับ
สวัสดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับเป็นกล้องแล้วกัน
ครับครับ ครับ
นี่ครับก็
อ่าครับ
คุณคุณอาแนะนำได้ไหมครับว่าขั้นตอนการทำสีอันนี้ยากมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
ครับรายละเอียดของการทำสีนะฮะเราก็เอ่อมีการเตรียมนะครับเตรียมผิวก่อน
ครับเดี๋ยวเราหมุนตัวนิดนึงนะให้เขาดูข้างหลัง
เอ่อโอเค ครับ
ครับอ่านี่ครับ
รถทุกคันนะฮะเราก็จะมาจัดรูปนะฮะจัดรูปของรูปทรงของรถก่อนว่าเอ่อมีการเอ่อบิดเบี้ยวจากรูปทรงเดิมหรือไม่นะฮะถ้ามีตรงไหนเราก็จะปรับแต่งก่อนนะครับอ่า
ครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้ เอ่อกลับเข้าสู่สภาพเดิม
ครับ
นะฮะ
อืม
อ่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเอ่อเก็บ เอ่อรอยบุบลักยิ้มรอยถลอกต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เตรียมรองพื้นใหม่นะครับเพื่อเอ่อเป็นการเอ่อเป็นการรองรับสีตัวใหม่ของเรา
อ่า ครับ
เพราะสีของเราเนี่ยเราจะรับประกันคุณภาพให้ลูกค้าเป็นเวลาหนึ่งปี
อืม อืมครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่เราทำเนี่ยเราจะต้องเน้นเรื่องสีรองพื้น
ครับ
นะครับ
อืม
หลังจากที่เราเตรียมสีสีพื้นเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราก็จะทำการพ่นสีจริง
ครับ
ซึ่งขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะใช้ช่างที่มีประสบการณ์สูง
ครับ
นะฮะงานทุกชิ้นเนี่ยทำเสร็จแล้วเราจะไม่มีการแก้
อื ครับ
เสร็จแล้วต้องเสร็จเลย
อืม
ครับ
ครับเพราะว่าอย่างที่ผมมองตอนนี้เนี่ยเนียนคือเอาตรงเหมือนที่คุณอาบอกเมื่อสักครู่นะครับเหมือนได้รถคันใหม่ออกมาเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย ที่ทางร้านใช้กันมาเนี่ยก็จะมีรอยเล็กลักยิ้มเต็มไปหมดนะครับตอนนี้เนี่ย คืออารมณ์เหมือนเราที่ซื้อรถมาวันแรกเลยผมบอกเลยว่าได้แบบนั้นจริงๆตอนนี้นะครับแล้วก็งานพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยก็ดำดำก็ดำเลยตรงไหนเงาก็เงาเลยแล้วสีเนี่ย คือคันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้พ่นนอกในแต่ทำออกมาสวย
ครับ
นะครับผมผมขออนุญาตให้อาพาไปแนะนำเลยก็ได้ครับ
ครับ งานของเรานี่นะฮะเราก็จะเอ่อทุกชิ้นงานเนี่ยเราจะถอดมาพ่น
ครับ
นะครับส่วนภายในนี่นะฮะยังเป็นสีเดิม
ครับ อ่านี่ครับ
นะครับยังเป็นสีเดิม
นี่ครับเก็บได้ดีนะครับนี่ดูนะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วทำออกมาจะสวยไหมเนี่ยเนียน ไม่ได้มีรอยสากรอยอะไรนะครับเขาเก็บงานทุกอย่างคือออกมาเนี่ยก็คือเหมือนรถใหม่จริงๆเราไปใช้งานได้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีเดิมของคันนี้
ครับ สีเดิมเนี่ยเป็น
นะครับ
เป็นเบอร์ สี่สิบสอง เอ นะครับ
ครับ
อ่า
อืมแล้วก็ดูครับเนี่ย คือสีสีเทานมตัวนี้แล้วกันเนื้อที่วัยรุ่นเขาเรียกกันก็ให้อารมณ์สีที่มันมีการเปลี่ยนเฉดได้นะครับ
ใช่ครับ
เวลาอยู่ในที่มืดหรือกลางแจ้งนะฮะนี่
ครับ ครับ
นี่ครับ
ถ้าถ้าอยู่ที่สว่างเนี่ยนะออกจะเป็นสีฟ้าอ่อน
อ่าครับ
ครับ
อู่ที่ไหนครับอ๋อคุณเลเนสอันนี้ก็เป็น Mazda นาทีนะครับอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์หรือว่าลอง คุณอาสะดวกให้ add ไลน์หรือยังไงไหมหรือว่าเข้าไปใน
อ่า
Facebook
ใน Facebook ครับ
อ่านะครับเข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับคือชื่อ
ครับ
Facebook คุณนาทีนะครับ
ครับนาทีกองเขตใหญ่
กอง กองเกตใหญ่นะฮะอ่านาทีกองเกตใหญ่ซึ่งผมเชื่อว่า search ไปตอนนี้หลายๆคนจะเห็นผลงานเกี่ยวกับการทำสีนะครับซึ่งต้องบอกว่าคุณอาไม่ได้ทำแค่ Mazda
ครับ
นะครับรุ่นอื่นก็รับแต่ว่าก็มาคุยในรายละเอียดกันนะครับนี่สวยจริงๆครับสวยจริงๆเนี่ยอย่างตอนนี้เราดู
ครับ ครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสีเดียวนะคันเดียวในประเทศไทย
อืม ครับ
นะครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นคันแรกและคันเดียว
คันแรกและคันเดียวครับ
เพราะ CX5 ก็ไม่มีสีนี้ขายเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าก็ก็เป็นของใหม่แล้วกันสำหรับใครที่เป็นแนวทางแล้วกันถ้าชอบ
ครับ
นะครับผมบอกเลยว่าคือเนี้ยบจริงๆเนี่ยอยู่ด้วยกันตอนนี้เนี่ยแล้วคันนี้คือเคลือบแก้วด้วยเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็มีเปิดบริการในส่วนของเคลือบแก้วด้วย
ครับ
นะครับ
เป็นบริการครบวงจร
อ่าครบวงจรนะฮะคือ
ครับ
การเคลือบแก้วคงไม่ดีเท่าถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าช็อปทำสีทำเองเพราะเขาจะรู้ทุกอย่างดีหมดว่า อะไรตรงไหนเป็นยังไงแล้วทำออกมาได้ผมเชื่อว่าเต็มประสิทธิภาพที่สุด
ครับ
นะครับ ก็ใครที่ใช้ Mazda นะไม่ควรพลาดใครใช้รุ่นอื่น
ครับ
มาสอบถามได้นะครับเพราะที่นี่
ครับ
คือดูแลดีจริงๆครับนะฮะ ดูครับสี
ฝาปิดท้ายเนี่ยนะฮะเราก็จะพ่นในร่องฝาปิดท้ายให้ด้วย
อ่านี่ครับอันนี้เป็น special เลย
ครับเป็นพิเศษ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้เราจะเปิดบ่อยแล้วจะเห็นชัดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ่า
คือเราก็จะปรับสภาพของตัวร่องหรือว่าฝาปิดท้ายด้านในเนี่ยนะอ่า
อ่านี่ไปดูกันชัดๆนี่ฮะนี่คุณอาเขาทำตรงนี้ให้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลืน เปิดมาเนี่ยมันเป็นจุดที่มองเห็นบ่อยมันจะกลืน
ครับ
นะครับ นี่ฮะ ก็สวยจริงๆเห็นไหมครับพอดูเหลี่ยมนี้ ในมองจากในความมืดออกไปก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งจะเป็นโทนออกเทาดำ นะครับ เป็นเทาดำ นะฮะ แล้วก็ที่นี่เขารับประกันหลายๆที่นะครับลองดูอย่างคันนี้เนี่ยมีเคลมกระจกหน้าด้วย คันนี้มีเคลมกระจกหน้าไปแล้วนะฮะอันนี้ก็เปลี่ยนกระจกหน้านะครับห้องเครื่องอะไรเนี่ย คือทำออกมาเนี้ยบเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเราจะเปิดห้องเครื่องให้โชว์
นะฮะ ได้ครับ
ให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวคุณอาก็จะโชว์ให้ดูนะห้องเครื่องว่าคือผมอยากให้เห็นถึงความใส่ใจของงานสี คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีภาพลักษณ์ในการทำสีที่คิดว่าเฮ้ยเราไปทำมาเนี่ยมันจะดีจริงไหมแล้วอาจจะมีความกังวลว่าทำออกมาแล้วจะเพี้ยนหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมกล้าบอกเลยว่าผมยังไม่เจอตำหนิเลยอ่ะ คือคันนี้ทำออกมาดีจริงๆลองดูอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้คือสีเดิมครับ ของคันนี้ นี่คือสีข้างนอกครับ คนละเรื่องเลยนะฮะ คนละเรื่องเลยนะครับนี่ครับพ่นมาเนี่ย คือดูตามซอกก็ได้ครับ นะครับรายละเอียดเก็บดีครับเนียบเลยครับ และรถน่ะต้องบอกว่าไม่ช้ำเขาว่าไม่ช้ำคือ คือเจ้าหน้าที่เวลาเขาทำงานเนี่ยดูออกครับว่าเขาใส่ใจละอองสีเนี่ย ไม่มี
ครับ
ครับเก็บเรียบครับ
คือพวกไฟนะพวกกันโคลนพวกนี้เราจะถอดออกมาหมดเลย
ครับ
พวกยางที่ตามสะเก็ดต่างๆ
ครับ
เราจะถอดออกมาเพื่อจะให้ชิ้นงานเนี่ย เป็นการเปลี่ยนสีที่นะฮะเรียบร้อย
ครับ ครับ
ครับ
นี่ครับ นะใครที่ใช้ Mazda ก็ลองดูฮะเผื่อชอบแนวทางสีแบบนี้นะครับสีแบบนี้ ก็เป็นไปตามตามกระแสแล้วกันแล้วก็บางคนอาจจะกังวลว่าสีแปลกๆสีใหม่ๆเนี่ยทำออกมาจะเหมือนไหมจะสวยไหมนี่วันนี้เราดูไปเลยนะพร้อมๆกันผมสามารถกล้าบอกเลยว่า ก็จอดไล่ๆกันกับรถป้ายแดงข้างๆเนี่ยเทียบกันอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นชัดๆเลยฮะ ปกตินี่ ก็ ลูกค้าสามารถเอารถมาให้ดูก่อนได้ใช่ไหมครับต้องนัดหมายยังไงบ้างไหมครับคุณอา
ครับ ก็ inbox เข้ามา
inbox เข้ามานะครับ
อ่า inbox เข้ามานัดหมายนะครับแล้วก็ผมเองก็จะมาคอยดูแลให้
อ่าครับ ครับนะครับ ซึ่งลองไปติดตาม Facebook ส่วนตัวของคุณอาก็ได้ถ้าใครไปเห็นจะเห็นผลงานนะฮะ คือผมเนี่ยต้องบอกว่ามาไกลเพราะว่าเราก็ได้ดูแล้วก็มีความเชื่อว่าที่นี่น่าจะตอบโจทย์ในการทำงานสีออกมาได้ดีซึ่งไม่ผิดหวังผมบอกเลยว่า เป็นไปเหนือกว่าความคาดหมายเยอะนะครับตอนนี้คือจากสิ่งที่เรากังวลบางทีเราไปเปลี่ยนสีเนี่ยเราอาจจะกลัวว่ารายละเอียดปลีกย่อยต่างๆทำออกมามันจะมีอะไรที่เราต้องไป ไม่สวยไม่เรียบร้อยไหมเอาตรงนี้ผมบอกเลยสวยมากเนี่ยดูไปพร้อมๆกันครับเนี่ย นะครับตอนนี้ออกสีฟ้าๆแล้วพอแสงพอแสงมันเริ่มลดลงเนี่ยรถมันก็จะเป็นอีกอีกโทนหนึ่ง นะครับเนี่ยเป็นอีกโทนหนึ่ง ก็ สวยสวยจริงๆแล้วก็อย่างรถ Mazda สอง Mazda สามที่หลายๆคนชอบแต่งกันเยอะๆเนอะ ก็ลองดูนะครับเอามาทำได้สีนี้ก็
ครับครับ
ลองดูครับเป็นทางเลือกเพราะว่าไม่ใช่แค่สีนี้ที่นี่นะทำสีเขาเรียกว่าโซเลสใช่ไหมฮะ
ครับ
โซเลสก็ทำออกมาดีที่เมื่อก่อนเนี้ยใครใช้ตัว Mazda เนี่ยจะกังวลกันนะครับว่าสีโซเลสทำออกมาจะเพี้ยนไหมหรืออาจจะมีในหลายๆคนที่ไปเจอบางที่ทำมาเนี่ยกลายเป็นว่ามันหมดความเป็นโซเลสไปเลย
ครับ
มันกลายเป็นเหลือแต่ red เหลือแต่แดงอย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ชัดเจนนะฮะ ยังไงคุณอารบกวนฝากเบอร์ที่โชว์รูมก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
เบอร์โทรนี่นะฮะ
อ่านี่ครับดูกันเลยครับนี่อ่าศูนย์สองนะครับสี่ห้าแปดสองสองแปดแปดนะครับ
อ่า
Mazda นาทีราชพฤกษ์ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงราชพฤกษ์ที่จะตัดกับตรงเพชรเกษม
ครับอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าบางหว่า
นะครับ อ่าอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าบางหว่านะครับแล้วก็ก็จะติดกันสองโชว์รูมก็คือจะมี Ford นะครับอ่ากับ Mazda คู่กันเลยนะฮะก็ที่นี่ชัวร์ครับแล้วก็ มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยก็เห็นลูกค้าเนี่ยออกไปก็ happy ตลอดนะครับก็สำหรับไลฟ์นี้ผมอาร์ตนะครับแล้วก็ทางคุณอาร์นาทีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะฮะขอบคุณคุณอามากเลยนะครับสวัสดีครับครับ